สวัสดีครับแฟนๆพี่ซีสายตาตั้งแต่แม่นอย่างตองนะฮะวันนี้เรามาเจอกันในบรรยากาศแบบออฟฟิศของพี่ซีบ้างครับที่ FM 99 นะครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับในเกมที่จะเตะกัน midweek นี้นะฮะเริ่มต้นในคืนวันนี้เลยครับวันอังคารนะพี่ซีก็หยิบยกเกมของนิวคาสเซิลนะครับ ที่จะเปิดเซนต์เจมส์ปาร์ครับการไปเยือนของ นอริชนะฮะก็ไม่รู้ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องซวยนะในการที่ ก็มาเจอกับนอริชในสภาพตอนนี้นะเพราะนอริชนี่ฟอร์มดีมากนะฮะ นอริชนี่ตอนนี้โอ้โห ฟอร์มสุดยอดจริงๆนะฮะหลังจากที่เปลี่ยนกุนซือแล้วนะฮะพวกเขาก็เล่นได้อย่างมั่นใจในขณะที่ทางนิวคาสเซิลเองก็เปลี่ยนกุนซือนะครับเอ็ดดี้ฮาวแต่แหม มันยังไม่ชนะครับจนถึงวันนี้เนี่ยนิวคาสเซิลเป็นทีมที่ยังไม่ชนะใครเลยครับในเกมพรีเมียร์ลีกก็เป็นทีมเดียวในตารางคะแนนตอนนี้ด้วยครับที่ไม่ชนะใครเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจังหวะที่มันมาปะเหมาะกันพอดีครับพี่ซีก็เลยอยากจะพูดถึงเกมคู่นี้นิดหนึ่ง ถือว่าเป็น ในมุมพี่ซีนะมองว่ามันเป็นเรื่องโชคร้ายนะที่นิวคาสเซิลต้องมาเจอนอริชจริงๆถ้าตามโปรแกรมเนี่ยมันควรจะง่ายครับมันควรจะได้ลุ้นชัยชนะเลยแหละแต่ ดูแล้วโอ้โหนอริชชั่วโมงนี้ยากที่นิวคาสเซิลจะกินเหมือนกันนะครับ ตัวความพร้อมของทั้งสองทีมก็คงจะไม่หนีไปจากเกมเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ นิวคาสเซิลเองแพ้อาร์เซนอลนะครับที่นอริชเสมอกับวูฟนะฮะนิวคาสเซิลเนี่ยตัวหลักๆของพวกเขาทั้งโจลินตันและก็ทางคาร์วิลสันก็น่าจะ ลงเป็นผู้เล่นเกมรุกเกมรับเนี่ย นักตินบัฟกาก็คงจะออกสตาร์ทเป็นในทวารตัวจริงเหมือนเดิม ในขณะที่ฟาบินชาหรือว่ารัสเซลในคู่เซนเตอร์นะ ในระบบแผง back four เนี่ยมีเอมิลคาฟทางขวาทางซ้ายเป็นลิชชี่นะฮะแมตต์ลิชชี่ ตรงกลางน่าสนใจครับทั้งวิลล็อกจอห์นโจเชวีอเล็กซานแม็กซิแมงรวมถึงแลนเฟรเซอร์พวกนี้ก็น่าจะผมว่า line up คงจะไม่เปลี่ยนไปจากนี้พี่ซีมองนะฮะก็คงจะเป็นชุดที่ดีสุดที่จะส่งลงมา เพื่อลุ้น3แต้มกับนอริชนะครับในขณะที่นอริชเองนะตอนนี้มั่นใจมากครับนักเตะหลายคนเนี่ยกลับมาโชว์ฟอร์มได้ดีโดยเฉพาะติโมโปกี้นะครับยังทรงสร้างความอันตรายในเกม รุกนะแล้วก็สร้างความปั่นป่วนในเกมรับให้กับคู่แข่งได้เป็นอย่างดี ที่เหลือครับต้องจอร์จซาเจนคือนานในระบบ หน้าตัวเดียวนะฮะหน้าตัวเดียวโดยที่มีแผง back four อย่างกิฟสันอย่างเฮนรี่อย่างอาร์ลอนหรือว่าวิลเลียมส์ตรงกลางทั้งกิลมอร์นะฮะนอร์แมน แล้วก็ราชิก้าพวกนี้ถือว่าไว้วางใจได้ครับกับฟอร์มการเล่นในเวลานี้3นัดที่ผ่านมาไม่แพ้เลยนะครับ ผลงานดีวันดีคืนครับสำหรับนอริชผู้รักษาประตูก็ทีมครูนะฮะก็ ถือว่าดูเหลี่ยมดูมองเหลี่ยมไหนแล้ว พี่ซีฟันธงเลยฮะง่ายๆนอริชไม่แพ้ครับ จะ3แต้มหรือจะ1แต้มนั่นเองพี่ซีมองว่านิวคาสเซิลชั่วโมงนี้ไม่น่าจะเอา นอริชลงนะนอริชกำลังมั่นใจส่วนนิวคาสเซิลเอง การเข้ามาซื้อทีมของกลุ่มทุนจากซาอุดิอาระเบียดูแล้วฟันธงไว้เลยนะ อาจจะต้องไปทำแชมเปี้ยนชิพครับดูแล้วไม่น่าจะไหวครับวันนี้ฝากไว้ครับให้กับนอริชนะพวกเขาจะเก็บ1คะแนนหรือไม่ก็3คะแนนครับในเกมที่พบกับนิวคาสเซิลคืนนี้ครับโชคดีครับ